คุณอ้วนจนเป็นอันตรายหรือไม่ อยากรู้ดูคลิปนี้ให้จบครับ อ้วนมีวิธีวัดง่ายๆ ที่ทำได้เอง ว่าเราเสี่ยงเป็นโรคหรือยัง ดังนี้ครับ วิธีแรกคำนวณค่า BMI หรือค่าดัชนีมวลกาย สูตรคือเอาน้ำหนักเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตร ยกกำลังสองนะครับ เช่นถ้าคุณหนัก 70 กิโลกรัม สูง 170 เซนติเมตร หรือ 1.7 เมตร ค่า BMI ก็จะเท่ากับ 24.2 ครับ ซึ่งถ้าค่านี้เกิน 23 น้ำหนักคุณเกินนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เกิน 25 เป็นโรคอ้วนเรียบร้อยแล้วครับ วิธีที่ 2 วัดรอบเอว ถ้าผู้ชายเกิน 90 เซนติเมตร ผู้หญิงเกิน 80 เซนติเมตร ก็ถือว่าเสี่ยงต่อการเป็นอ้วนลงพุงแล้วนะครับ ซึ่งจะนำมาสู่การเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันพอกตับ และโรคหัวใจได้ครับ ใครอยากรู้ว่าตัวเอง BMI เท่าไหร่ พิมพ์น้ำหนักและส่วนสูงไว้นะครับ แล้วอาจารย์กฤษจะคำนวณพร้อมกับบอกเคล็ดลับการลดอย่างได้ผลครับ สุขภาพดีไปกับอาจารย์กฤษครับ